สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟาร์มถั่วงอกบ้านครูนะครับ วันนี้นะครับจะมา บอกวิธีการ นะครับ หรือเทคนิค หรือแนะนำ นะครับ การใส่ฮอร์โมนถั่วงอก นะครับ หรือว่าการใส่ปุ๋ยถั่วงอก นะครับ ทางฟาร์มนะครับจะมีฮอร์โมนถั่วงอกจะใช้แค่ สองตัวเท่านั้น นะครับจะใช้จะใช้จะใช้ตัว ทำให้ รากสั้น นะครับทำให้รากสั้นตัดรากให้รากสั้นกับอีกตัวหนึ่งจะทำให้อ้วน นะครับอ้วนสั้น นะครับอ้วนสั้นจะมีสองตัวเท่านั้น ที่ใช้ นะครับแล้วก็ใช้ทุกๆวัน แล้วก็ใช้ตามปริมาณที่กำหนด ทุกๆวัน นะครับฮอร์โมนพวกนี้นะครับสามารถสั่งซื้อในแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มร้านค้าออนไลน์ได้ นะครับได้ทั้งหมดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee TikTok Shop พวกนี้ได้หมดนะครับราคาก็ใกล้เคียงกัน ราคาใกล้เคียงกันแต่ค่าส่งอาจจะไม่เท่ากัน นะครับสำหรับสูตรการใช้ นะครับสูตรการใช้นะครับ จะยกตัวอย่างจะยกตัวอย่างแค่ถั่วงอกหนึ่งกิโล นะครับสูตรการใช้อัตราส่วนคือถั่วงอกหนึ่งกิโล นะครับโหถั่วงอกหนึ่งกิโลเนี่ยจะใช้แค่ฮอร์โมน สำหรับลดเนี่ยหนึ่งซีซี นะครับหนึ่งซีซีต่อน้ำ หนึ่งลิตร นะครับ ที่ฟาร์มนะครับจะใช้ฮอร์โมนตัดรากนะครับหยุดราก นะครับตัวสีแดงในการแช่ถั่วด้วยนะครับอัตราคือถั่วถั่วแขกหนึ่งโลนะครับฮอร์โมนในการแช่เนี่ยสีแดงเนี่ยสองซีซี และก็น้ำสองลิตร นะครับแล้วก็แช่ไว้ สิบสองชั่วโมงนะครับอันนี้คือตัวอย่างตัวตัวอย่างต่อถั่วหนึ่งกิโล นะครับส่วนอัตราการลดอ่า อันนี้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดีนะครับอัตราการลดฮอร์โมนนะครับ อ่าถั่วเมื่อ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 ลงถังเพาะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ฮอร์โมนตัวแรกเลยที่เราต้องใช้ นะครับคือฮอร์โมนตัดรากสีแดงอ่ะง่ายๆคือฮอร์โมนตัดรากสีแดง นะครับถั่วหนึ่งกิโลต่อฮอร์โมนหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร นะครับฉีดลงไปในฝักบัว นะครับแล้วก็เขย่าคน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 ให้น้ำกับฮอร์โมนเข้ากัน นะครับอันนี้สำหรับยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกนะแล้วเราก็ลด นะแล้วเราก็ลดยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกเราเราก็ปิดฝาเก็บไว้ นะครับ ส่วนเมื่อครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับจะเป็นตัวสี่สิบแปดชั่วโมง สี่สิบแปด ชั่วโมง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เก้าสิบหก ชั่วโมง นะครับหรือว่า สี่ วันเนี่ยเราจะใช้ตัวเดียวกัน นะครับเราจะใช้ตัวสีเขียวนะครับเมื่อครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วเราจะใช้ตัวสีเขียวนะครับฮอร์โมนอวบอ้วนสั้น นะครับหนึ่งซีซีเหมือนกันต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับต่ออัตราถั่วหนึ่งกิโล อัตราเมล็ดถั่วหนึ่งกิโล นะครับ หนึ่งซีซีน้ำหนึ่งลิตร นะครับใส่ลงไปในฝักบัว นะครับแล้วเขย่าเขย่าคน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  นะครับให้ซีอ่าให้ให้ฮอร์โมนหรือปุ๋ยตัวเนี้ย นะครับเข้ากับน้ำนะครับเข้ากับน้ำเข้ากับน้ำในฝักบัว นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปลดนะเราก็เอาไปลดให้ทั่วนะจนหมดน้ำหนึ่งลิตรแค่นั้นแหละ นะครับลดให้ทั่วลดให้ทั่วในถังเพาะแล้วเราก็ปิดไว้ แล้วก็ปิดถังไว้ นะครับ อ่ามันจะมีนะครับตัวตัวที่ต้องใช้สีเขียวนะครับหรือฮอร์โมนเร่งอ้วนปุ๋ยเร่งอ้วนนะครับจะใช้อ่า จะลดเมื่อ สี่สิบแปด ชั่วโมง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เก้าสิบหก ชั่วโมง นะครับวันละครั้งแค่นั้นเอง นะครับ การลดเนี่ยพอลดเราเราลดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะ จับเวลาไว้แค่ สี่สิบห้า นาที นะครับพอครบ สี่สิบห้า นาทีแล้วเนี่ยเราก็จะมาลดน้ำปกติ ลดน้ำปกติเพราะว่าถ้าไว้นานไม่ได้นะครับไว้นาน ถ้าไว้นานเนี่ยถ้าเราทิ้งไว้นานเรามาลดน้ำเนี่ย ตัวฮอร์โมนตัวนี้มันร้อนนะครับมันอาจจะทำให้ถั่วงอกเรามันเฉา ถั่วงอกเรามันหัวสีดำตัวสีดำได้ นะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทิ้งไว้แค่ สี่สิบห้า นาทีกำลังเหมาะแล้วเราก็มาลดเนี่ยฮะแล้วเราก็มาลดน้ำปกติ นะครับลดน้ำปกติ พอลดน้ำปกติเสร็จแล้วเราก็ลดน้ำปกติทุกๆสองชั่วโมง นะครับสักสี่ฝักบัว นะครับหรือยี่สิบลิตรประมาณนั้นครับสำหรับวันนี้นะครับการให้ฮอร์โมนถั่วงอกนะครับก็ให้ความรู้ไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับ